สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเย็นตาโฟหม้อไฟ
สวีดัสสวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันเลยก็คือเย็นตาโฟหม้อไฟของอรุณีค่ะ คือเราอ่ะแข่งการทำเย็นตาโฟหม้อไฟกับ Tangkwa ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นทำจะเสร็จหรือยัง
วันนี้นะคะเราก็ได้รับคำท้าจาก Angun โดยการที่จะมาแข่งขันกันค่ะว่าเราจะทำได้เวลาเท่ากันหรือว่าช้ากว่านั่นเอง เราก็จะมาดูหน้าตาของน้องกันเลยนะคะ แพ็กเกจน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกขั้นตอนวิธีการทำอย่างแบบเสร็จสรรพเลยนะคะ นี่คือขั้นตอนการทำนะคะทุกคนแบบบอกวิธีการทำได้เสร็จสรรพเลยจ้า ค่ะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบก็จะมี ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็เอ่ม แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นอันนี้ก็จะคือตัวเด็ดเลยจ้า อร่อยลูกชิ้นปัง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นซอสค่ะ ซอสที่แบบว่าสีสันแบบว่าเข้มข้นมาก
เป็นวัตถุดิบที่เราได้มาก็คือผักบุ้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น แล้วก็ตามด้วยชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นเย็นตาโฟค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุดเด็ด
ตอนนี้วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือแข่งขันกับ Angun กันเลยค่ะ ไปกันเลย
วิธีการทำนะคะก็คือเราอะเทน้ำลงไปก่อนค่ะ แบบพอดีแล้วก็รอให้มันเดือดค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปแล้ว แล้วเราก็รอให้มันเดือดอยู่ค่ะทุกคนประมาณสามนาทีได้นะคะ เมื่อเรารอวุ้นเส้นสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักวุ้นเส้นค่ะ ออกมาพักนะคะ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วประมาณสามนาที แล้วก็รอระหว่างน้ำเดือดตักวุ้นเส้นออกก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็คือเอาวุ้นเส้นออกมาพักแล้วค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ น้ำซุปอีกรอบหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาต้มน้ำนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้แล้วควันเริ่มมาแล้วควันเริ่มมาแล้ว ก็จะมาใส่ซอสก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะลงซอสเลยนะคะ อืม หอมมาก ลิ่นหอมเลยค่ะ ตอนนี้ เราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน แต่ว่า Angun น่าจะทำเสร็จแล้วแหละตอนเนี้ย ไม่รู้ว่า Angun ตอนนี้ทำอะไรถึงไหนแล้วบ้าง
น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน น้ำซุปลงไปค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้าๆกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มความชอบของเรานะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะ ตามด้วยเบคอนเลยค่ะ คือเขาจะมีลูกชิ้นให้มาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือของที่เราใส่เพิ่มค่ะ
ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดได้ที่แล้ว ตอนนี้คือน้ำเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นอันนี้ก็คือแบบว่าใหญ่กำลังดีเลยทุกคนอ่ะ เราก็จะตักลูกชิ้นลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้ว ตักลูกชิ้นลงไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอนะคะ รอให้เข้าที่ เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ Angun อะทำถึงไหนแล้ว
เมื่อกี้เราใส่ของตามใจชอบของเราแล้ว แต่ว่าความอร่อยเนี่ยอยู่ที่ลูกชิ้นเลยค่ะ เขาว่ากันว่าซุปเด็ดซอสโดน ลูกชิ้นปังค่ะ นี่นะคะ ใส่แค่ใส่ลูกชิ้นไปประมาณ สิบห้า วินาทีก็คือลูกชิ้นสุกเลยค่ะ เมื่อเราใส่ลูกชิ้นไปแล้วนะคะ รอประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ ก็ได้ทานแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็จะใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็หยิบเลยจ้ากำนึงแล้วก็ลงไป ไปเลยจ้า แล้วก็ แล้วเราก็จะเกลี่ยนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะทุกคน ตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็คนค่ะ คนจนกว่าเส้นของวุ้นเส้นเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะทุกคน ก็คือเข้าที่แล้วในตอนนั้น อาจจะช้าหน่อย ช้าเลยแหละ ตอนนี้ Angun น่าจะเสร็จแล้ว
เดือดแล้วค่ะ เตรียมที่จะดับไฟเลยนะคะ เพราะมันจะสุกแล้ว เดือดแล้วจ้า เดี๋ยวสักครู่ใส่วุ้นเส้นคนให้เข้ากันแล้วก็ดับไฟนะคะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบอร่อยมากค่ะ แล้วก็น้ำซุปก็เป็นเย็นตาโฟอะค่ะ มันจะรสชาติแบบออกแนวหวานๆเลย แต่มันอร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติค่อนข้างหวานนิดนึงค่ะ ส่วนตัวลูกชิ้นก็นุ่มค่ะ สดใหม่ นี่นะคะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำซุป ลูกชิ้นนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ทำเย็นตาโฟหม้อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน้องก็คือจะเป็นแบบนี้เลย คือ ลูกชิ้นจุกมากก็จะบอกว่าลูกชิ้นอะลูกใหญ่มาก แล้วก็ปังมากๆ ปังจริงๆทุกคนลูกชิ้นคือแบบปังสุด จะมาชิมกันเลยแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติของน้องเนี่ยจะมีรสชาติที่อร่อยเลิศมากแค่ไหน นี่คือลูกชิ้นนะคะทุกคน ลูกชิ้น อันใหญ่มาก อร่อย รสชาติก็คือ ไม่แย่ทุกคนคือให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ก็คือลูกชิ้นมีความแบบกรอบนอกนุ่มในเลยก็ว่าได้คืออร่อยนะคะเนี่ย คือจะบอกว่าเหมาะกับสำหรับการทำอยู่ในสถานการณ์โควิดมากๆ คือแพ็กเกจอ่ะ เขาจะมาในแบบถุงเลยก็คือถุงใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากสามารถพกพาไปข้างนอกก็ได้ แล้วก็สามารถสั่งมาที่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่า บริษัทของอรุณีเนี่ยเขาส่งถึงบ้านเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะบอกว่า รสชาติดีแล้วก็คุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ ในเวลาที่ทำนะคะ ก็ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ได้ยาวมากคือ Angun เนี่ยก็น่าจะไวกว่าเพราะว่ามีหม้อไฟนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจลูกชิ้นปลาอรุณีได้เลยนะคะ จะบอกเลยว่าจัดส่งได้ไวมาก แล้วก็ส่งตรงจากบริษัทเลยนะคะ ของเนี่ยสดใหม่ถึงที่คุณเลยค่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ Tangkwa กับ Angun ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย